สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ปิยบุตรขึ้นเวที ชู 4 คุณสมบัติวิโรจน์พร้อมเป็นผู้ว่าที่ทลายข้อจำกัดทุกอย่าง แก้ปัญหาโครงสร้างด้วยปัญหายิบย่อยทั้งหมด แก้ปัญหาโครงสร้างด้วยปัญหายิบย่อยหมดไป ยันดีเบตเก่ง แถมบริหารได้ 20 พฤษภาคม 2565 ที่มิวเซียมสยาม นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เบอร์ 1 พรรคก้าวไกล พร้อมด้วย นายชัยธวัช ตุลาธน ผู้อำนวยการการเลือกตั้ง พรรคก้าวไกล นายปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า และผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร หรือสก.พรรคก้าวไกลทั้ง 50 เขต ร่วมปราศัยใหญ่ครั้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ นายปิยบุตรกล่าวว่าวันนี้ตนจะมาปราศัยให้ฟังว่าคุณสมบัติของนายวิโรจน์มีอะไรและมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้กรุงเทพมหานครต้องมีผู้ว่าที่ชื่อวิโรจน์ 1. นายวิโรจน์การแก้ทีละนิดไม่เพียงพอกับการแก้ปัญหากรุงเทพมหานครเพราะเป็นปัญหาเรื้อรังมายาวนานถ้าไม่เข้าไปแตะที่ต้นตอของปัญหาจะไม่มีวันแก้ได้เนื่องจากมีปัญหาเชิงโครงสร้างอยู่ด้วยนโยบาย 12 ข้อนอกจากจะแก้ปัญหารายประเด็นแล้วต้องแก้ปัญหาโครงสร้างด้วยให้ปัญหายิบย่อยหมดไปและไม่เวียนกลับมาอีกการชนกับปัญหาพร้อมกับการประนีประนอมในการบริหารงานสามารถทำด้วยกันได้เพียงแต่นายวิโรจน์จะชนกับความอยุติธรรมไม่มีวันประนีประนอมกับเรื่องเหล่านี้เด็ดขาด 2. นายวิโรจน์จะเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครของคนส่วนใหญ่ทั้งคนเสียเปรียบในทางโครงสร้างเข้าไม่ถึงโอกาสต่างๆและจะทำให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่คนเท่าเทียมกันเพราะการออกแบบนโยบายมาจากการตรวจสอบปัญหาของประชาชนเช่นนโยบายเรื่องสวัสดิการคนเมือง 3. นายวิโรจน์เป็นนักบริหารเพราะเคยเป็นผู้บริหารระดับสูงองค์กรขนาดใหญ่มาแล้วทำให้รู้ว่าพนักงานระดับล่างต้องการอะไรและเจ้าของบริษัทต้องการอะไรดังนั้นจึงเหมาะกับการเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครดังนั้นข้อกล่าวหาที่ว่าวิโรจน์ดีเบตเก่งอย่างเดียวบริหารไม่ได้จึงไม่จริง 4. นายวิโรจน์จะเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่พร้อมจะทลายข้อจำกัดทุกอย่างซึ่งโครงสร้างการบริหารราชการแผ่นดินที่เป็นอยู่รัฐราชการรวมศูนย์แม้จะบอกว่าอำนาจกระจายไปที่ท้องถิ่นแล้วแต่อำนาจในมือกลับน้อยนิดมีกฎหมายห้ามงบประมาณไม่พอดังนั้นจึงต้องเลือกทั้งนายวิโรจน์และผู้สมัครสก.พรรคก้าวไกลทั้ง 50 เขตเพื่อแก้ไขข้อบัญญัติที่ติดขัดต่างๆที่ต้องให้สก.เข้าไปช่วยกัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ